สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาแก้ปีชงกันที่วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าวัดเล่งเน่ยยี่สองนะคะ วัดแห่งนี้ค่ะสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าค่ะ เนื่องในโอกาสงานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนั่นเองนะคะ เมื่อเข้าไปถึงตัววัดนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการตรวจคัดกรองค่ะ ด้านหน้าของวัดนะคะ จะมีจุดพ่นแอลกอฮอล์ค่ะ เข้าไปจะมีจุดที่ให้เราเลือกทำบุญหลากหลายที่เลยนะคะสำหรับปีชงนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีขานนะคะ ก็จะได้แก่ปีวอกนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นปีขาน ปีกุล ปีมะเส็งนะคะ ชงร่วมด้วยนะคะ ปีนี้ แล้วก็กระดาษที่เราถือค่ะ จะเป็นกระดาษสำหรับแก้ปีชง กระดาษยาวนะคะ จะเป็นกระดาษให้เราเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ เขาก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งดูเนาะเทียบ ส่วนกระดาษอีกอันนึงอะค่ะ เป็นกระดาษเสริมดวงนะคะอ่า ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเสริมดวงให้รู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาก็สามารถซื้อได้ ราคาจะอยู่ที่ใบละ หนึ่งร้อย บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ ทั้งการแก้ชงและการเสริมดวงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราซื้อกระดาษแก้ปีชงและมาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วเนี่ย เขาจะมีชั้นสองค่ะ ให้เราขึ้นไปไหว้เทพเจ้านะคะ เพื่อเป็นการอ่าแก้ปีชงนะคะ หลังจากแก้ปีชงเสร็จก็ไปให้เราเนี่ยไปไหว้เสริมดวงต่อนะคะ และเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เราสามารถลงมากราบไหว้เทพเจ้าด้านล่างได้อีกนะคะ ไม่ได้มีแต่อ่าเทพเจ้าที่เป็นของทางจีนนะคะ เป็นพระพุทธรูปของศาสนาพุทธเนี่ยก็มีให้เราได้กราบไหว้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนการทำบุญนะคะ ก็มีทั้งเงินสด หรือถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยทางวัดก็ได้จัดอ่า คิว อาร์ Code ให้เราสำหรับสแกนทำบุญเสริมดวงได้ด้วยนะคะ ถือว่าครบครันทันสมัยมากนะคะ หลังจากนั้นค่ะอิ่มบุญแล้วก็มาอิ่มท้องกันต่อค่ะ ด้วยขนมเปี๊ยะแห่งความสุขนะคะ กล่องละ สี่สิบ บาทเองทั้งอิ่มทั้งอร่อย แล้วก็มีความสุขกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็คือสามารถมาได้ทุกวันเลยเนาะ วัดจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงสี่โมงนะคะ